สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับบทเรียนฟังก์ชันลอการิทึมและกราฟนะครับบทเรียนนี้นะครับจะพานักเรียนไปรู้จักกับลักษณะของกราฟฟังก์ชันลอการิทึมนะครับและเราจะไปดูกันว่ากราฟของฟังก์ชันลอการิทึมจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อใดแล้วเป็นฟังก์ชันลดเมื่อใดนะครับ ก่อนอื่นก่อนเราที่เราจะไปดูลักษณะของกราฟของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับเรามาดูบทนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมกันก่อน ฟังก์ชันลอการิทึมเป็น inverse ของฟังก์ชัน exponential นะครับโดยเรานิยามฟังก์ชันลอการิทึมว่าเป็น f inverse เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกใน r บวกคูณ r โดยที่ x เท่ากับ a กำลัง y a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะครับ นอกจากเราจะนิยามเป็น x เท่ากับ a กำลัง y แล้วเราจะนิยามอีกแบบหนึ่งได้ว่าฟังก์ชันลอการิทึมก็คือเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกใน r บวกคูณ r โดยที่ y เท่ากับ log x ฐาน a แล้ว a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 นะครับ ต่อไปเราจะไปพิจารณาตัวอย่างนะครับของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ โดยจะพิจารณากราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ เมื่อ a มากกว่า 1 นะครับ เงื่อนไขที่ครูใส่ไปก็คือพิจารณาค่าที่ a มากกว่า 1 แต่ a น้อยกว่า 5 นะครับ เราจะสังเกตเห็นลักษณะของกราฟนะครับ กราฟจะผ่านจุด 10 เสมอเลยนะครับ กราฟจะผ่านจุด 10 เสมอ โดเมนของกราฟนะครับ จะเป็นช่วงเปิด 0 ถึง infinity นะครับ และ range ของกราฟเนี่ยก็จะเป็นเซตของจำนวนจริงเลย ก็คือตั้งแต่เปิดลบ infinity จนถึง infinity นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ กราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ แต่เงื่อนไขนี้เราจะพิจารณาที่ a มากกว่า 0 แต่ a น้อยกว่า 1 นะครับ ในกรณีที่ a มากกว่า 0 แต่ a น้อยกว่า 1 เราจะสังเกตลักษณะของกราฟนะครับ กราฟยังผ่านจุด 10 เสมอ และกราฟเป็นฟังก์ชันลดนะครับ กราฟเป็นฟังก์ชันลด และโดเมนของกราฟก็ยังเป็นช่วงเปิด 0 ถึง infinity range ของกราฟยังเป็นเซตของจำนวนจริงนะครับ ยังเป็นเซตของจำนวนจริง จากตัวอย่าง 2 ตัวอย่างข้างต้นนะครับ เราจึงสรุปได้ว่านะครับกราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ กราฟจะผ่านจุด 10 เสมอ โดเมนของมันก็คือช่วงเปิด 0 ถึง infinity range ก็คือตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity หรือเซตของจำนวนจริงนั่นเอง นะครับ กราฟจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 1 กราฟจะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ เงื่อนไขนี้นักเรียนก็คงจะจำได้แล้วนะครับว่า ฟังก์ชันลอการิทึมกราฟจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 1 และจะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ ต่อไปครับคุณครูมีกิจกรรมชวนคิดนะครับ ชวนคิดที่ 1 แล้วถ้ากราฟมันไม่ใช่ y เท่ากับ log x ฐาน a ล่ะครับ y จะเป็น log เท่ากับ log ลบ x ฐาน 3 ตรงเนี้ยเป็นลบ x นะครับ ถามว่าฟังก์ชันนี้ยังเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณากราฟกันนะครับ พอเราเอากราฟไปวาดนะครับ y เท่ากับ log ลบ x ฐาน 3 เราเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นฟังก์ชันลด ทั้งที่ฐานเนี่ยเป็นเลข 3 แต่ทำไมฟังก์ชันถึงเป็นฟังก์ชันลดนะครับ เราลองพิจารณาต่อครับ แล้วถ้า y เท่ากับลบ log ไอ้ y เท่ากับ log ลบ x ฐานเศษ1ส่วน3ว่าฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือจะเป็นฟังก์ชันลดเนาะตอนนี้ค่า a ของมันก็คือมันจะมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ พอเราไปพิจารณาปุ๊บนะครับ เราจะได้ว่าอ๋อฟังก์ชัน y เท่ากับ log ลบ x ฐานเศษ1ส่วน3เนี่ย ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เฮ้ย มันก็จะตรงกันข้ามกับบทสรุปที่เราเคยสรุปเกี่ยวกับฟังก์ชัน log ที่ว่ามันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 1 แต่เป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 แต่พอมาเป็นกิจกรรมชวนคิดเนี่ย log ลบ x ฐาน 3 มันมากกว่า 1 ทำไมถึงเป็นฟังก์ชันลด และ y เท่ากับ log ลบ x ฐานเศษ1ส่วน3ฐานมันเป็นมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 ทำไมถึงไม่เป็นฟังก์ชันลดแต่ดันเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของพิจารณากราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน 3 กับ y เท่ากับลบ log x ฐาน 3 นะครับ จากการเลื่อนขนานของกราฟนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยสองกราฟจะสะท้อนด้วยแกน y นะครับ กราฟ 2 กราฟจะสะท้อนด้วยแกน y กราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน 3 มันก็จะต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่เมื่อใดที่เราเปลี่ยนค่าของ x เป็นลบ x นะครับ กราฟจะเกิดการสะท้อนกับแกน y นะครับ จนเกิดเป็นกราฟว่า y เท่ากับ log ลบ x ฐาน 3 จึงกลายเป็นฟังก์ชันลด ซึ่งมันจะตรงข้ามกันเนาะ เพราะกราฟทั้ง 2 กราฟนี้จะสะท้อนโดยใช้แกน y นะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ข้อสรุปที่จะเกิดขึ้น มันก็จะสลับกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการสำรวจกันครับ สำรวจกราฟนะครับ log ลบ x ฐาน a นะครับ เมื่อ a เนี่ยมากกว่า a มากกว่า 1 นะครับ สังเกตว่ากราฟจะเป็นฟังก์ชันลด แต่เมื่อใดที่ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 กราฟก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ซึ่งตรงกันข้ามนะครับกับบทสรุปข้างต้นที่เราสรุปว่า y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 1 แต่จะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ ตอนนี้พอเราเปลี่ยนเป็นลบ x log ลบ x ฐาน a ปุ๊บนะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็นตรงข้ามกับข้อสรุปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราไปดูชวนคิด ข้อที่ 3 ครับ ครูก็อยากจะรู้ว่าแล้วลบ log x ฐาน a จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อใดล่ะครับ และเป็นฟังก์ชันลดเมื่อใด ก็คือปกติเราจะพิจารณาที่ฟังก์ชัน log x ฐาน a เฉยๆ แต่ถ้าคุณครูใส่ลบไปข้างหน้า ฟังก์ชันนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูก็พิจารณากราฟของ log x ฐาน 3 กับลบ log x ฐาน 3 สังเกตว่า log x ฐาน 3 เนี่ย กราฟก็จะเป็นฟังก์ชัน เพิ่มนะครับ ก็คือสีดำ และกราฟของลบ log x ฐาน 3 ก็จะเป็นฟังก์ชัน ลดนะครับ โดยที่ขนาดฐานมันเป็น 3 แต่ดันเป็นฟังก์ชันลด เพราะกราฟทั้งสองกราฟนี้นะครับ เราเติมค่าลบนะครับไปหน้าตัวฟังก์ชันทำให้กราฟ 2 กราฟเกิดการสะท้อนโดยใช้แกน x ถ้ากราฟเป็นอย่างไรเงื่อนไขมันจะตรงข้ามกันนะครับ จากที่ว่า y ลบ y ไอเท่ากับ log x ฐาน3เนี่ยครับเป็นฟังก์ชัน เพิ่ม ก็ดันมาเป็นฟังก์ชันลดนะครับพอเกิดการสะท้อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับข้อควรระวังเวลานักเรียนไปดูกราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a เนี่ยแน่นอนแหละครับ จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 1 จะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 แต่ถ้าเงื่อนไข ที่นะครับ y เท่ากับลบ log x ฐาน a กราฟ จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 และจะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a มากกว่า 1 นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อสรุปที่ตรงข้ามกันกับ y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับลักษณะการเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ คาดหวังว่านักเรียนนะครับคงจะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดนะครับของฟังก์ชันลอการิทึมได้เป็นอย่างดีนะครับ หากนักเรียนนะครับยังไม่เข้าใจในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับคาดว่าให้นักเรียนนะครับสอบถามคุณครูในโรงเรียนของนักเรียนนะครับ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมในลักษณะของฟังก์ชันที่ยกตัวอย่างมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ